ทุกคนค่ะ ล้างทั่วไปมันไม่ออกค่ะ ครีมกันแดดมันไม่ออกนะถูหน้าแรงแค่ไหนก็ไม่ออกนะทุกคนค่ะแต่เราจำเป็นต้องใช้ cleansing นะคะแต่ว่าเล็กก็เลือกใช้ cleansing ตัวว่านทิพย์นะคะเพราะว่าว่านทิพย์นะเขาเปลี่ยนจากน้ำธรรมดาเป็นน้ำนมค่ะ ช่วยบำรุงหน้าในตัวนะคะ รอบแรกเนี่ยเล็กจะล้างทิ้งไปก่อนหนึ่งน้ำนะคะอันนี้สำหรับตัวเล็กนะเพราะว่าเล็กเป็นคนที่แพ้นะคะคือหมายถึงว่า คือแบบเครื่องสำอางเข้าตาเขาไม่ได้นะทุกคนค่ะก็เลยต้องเลือก cleansing ที่มันสามารถที่จะแบบว่าคือล้างได้เพราะว่าบางตัว cleansing เล็กใช้แล้วแพ้ไงทั่วไปไงไม่ใช่แพ้นะคือหมายถึงว่ามันแสบตาทุกคนแต่อันนี้ทาได้หมดเลยนะทุกคนแต่ลืมตาก็ได้ค่ะแต่ว่าพอดีมันมีกาวนะคะทุกคนค่ะกับมาสคาร่านะก็เลยไม่ลืมนะคะทุกคนถูไปค่ะ เนี่ยมันเป็นกาวเนี่ยทุกคนเห็นไหม มันเป็นกาวนะไม่รู้ทุกคนเห็นเปล่าว่าเล็กมองไม่เห็นนะว่าทุกคนดูอยู่หรือเปล่า ตัวที่เล็กใช้อีกตัวนึงนะคะคือตัวนี้นะ ฟองน้ำนี่เรา ก็จะเช็ดตามขอบตาที่เราได้ เช็ดขอบตาได้ หมดค่ะหมดจด ข้อดีของฟองน้ำเนรมิตคือเขาช่วยขัดหน้าด้วยขัดหน้าของเราขัดปากของเรา ตามซอกเนี่ยขัดได้หมด